สภาพเก่าๆผ่านใช้ ขายได้ 1,600 บาทกันเลยทีเดียว ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมพบกับผม ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่อง รับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ พบกันวันนี้พอดีป.ปลา ได้เหรียญ 5 บาทมาเป็นปีพ.ศ. 2546ได้กันมา4เหรียญท่านผู้ชมฮะก็เลยเอามารวบรวมแล้วก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอมาให้ FC ได้ดูว่าเหรียญปีนี้นั้นขายได้จริงนะถึงแม้ว่าจะเป็นสภาพเก่าๆผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะเก่าผ่านการใช้งานแต่ว่าสภาพที่เก่าแล้วส่งต่อได้เราก็พิจารณา ราคารับซื้อท่านผู้ชมฮะก็เริ่มต้นกันที่เหรียญละจำได้ไหมป้าเคยทำคลิป ก็เหรียญละ400 บาทเริ่มต้นที่เหรียญละ400 บาทเก่าผ่านใช้ขายได้400 บาทท่านผู้ชมฮะต่อเหรียญนะฮะเก่าผ่านใช้4เหรียญขายได้ 1,600 บาท 4 4 16ใช่ไหมใช่เนาะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้ามา รีวิวมาประกาศรับซื้อเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 เหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 ท่านผู้ชมฮะด้านหน้าเป็นพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะ ด้านหลัง เป็นปีพ.ศ. 2546 ดูแค่ปีพ.ศ. เท่านั้นท่านผู้ชมฮะ ดูแค่ปีพ.ศ. ถึงจะเป็นสภาพเก่าผ่านใช้ก็ขายได้จริงๆนะ เก่าผ่านใช้สภาพส่งต่อได้ขายได้จริงๆท่านผู้ชมฮะ รู้สึกจำนวนการผลิตของเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 เนี่ยจะผลิตออกมาราวๆสักเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะ 182,000 เหรียญใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นไหมป้าไม่ได้เตรียมอะไรไปเลยนะจับเหรียญ5 บาทปี46มาก็เอามาทำเป็นคลิปวิดีโอเลย ถือว่ามาทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเท่านั้นเองใครที่มีนะฮะดูให้ดีนะฮะใครที่มีเหรียญ5 บาท เหรียญ5 บาทอยู่ในบ้านเหรียญ5 บาทอยู่ในกระปุกเหรียญ5 บาทอยู่ในมือของท่านลองพลิกดูสักนิดหนึ่งนะฮะนะ ลองพลิกดูสักนิดหนึ่งพลิกดูด้านหลังฮะพลิกดูปื๊ด ถ้าเป็นปีพ.ศ. 2546 สามารถติดต่อช่องของป้าได้เลยนะฮะเรารับซื้อ ตั้งแต่เหรียญละ400 บาทไปจนถึง450 บาทราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะเพราะว่าราคาของเหรียญ5 บาทปี46นั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญ ตัวติดผลิตน้อยหายากอันดับที่2ก็ตามนะปัจจุบันวันนี้ก็เหรียญเผยโฉมออกมาเยอะนะฉะนั้นก็การซื้อขายก็จะอยู่กันที่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเอง400 410 420 403พูดถึงราคาประปารับซื้อเข้านะฮะไปจนถึง450 บาท ไปจนถึง 450 บาท ครั้งหนึ่งปอปาเคยรับซื้อแบบไม่ผ่านการใช้งานเลยช่วงเหรียญราคาลงปอปารับซื้อถึง 500 บาทเลยท่านผู้ชมฮะแต่ว่าพอมาระยะหลังๆเนี่ยราคาเหรียญ drop ลงไงราคาเหรียญขายออกนั้น drop ลงเพราะว่ามีการแข่งขันซื้อขายกันเป็นเรื่องธรรมดาท่านผู้ชมฮะนะก็อีกอย่างสภาพผิวของเหรียญไม่เท่ากันด้วยแหละแต่ว่าเวลานักสะสมที่อยู่ทางบ้านเนี่ย ได้ดูครั้งหนึ่งว่า ขายออกกันแค่เท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะ <laughs> ขายออกกันในราคาแค่450ขายออก500เนี่ยปอปาก็ต้องตัดราคามาซื้อแค่เหรียญละ400ถูกไหมฮะอาจจะได้410 420ไปจนถึง450บาทเนี่ยราคา500บาทก็เลยต้อง drop ลงไปเลิกใช้ไปก่อนเลยนะฉะนั้นอ่ะใครมีท่านผู้ชมรับซื้อกันตั้งแต่400ไปจนถึง450บาทราคาก็จะอยู่แบบนี้นะก็ผ่านการใช้งานหรือจะผ่านไม่ผ่านยังไงก็จบกันตรงแค่450 บาทเท่านั้นเอง โอเคเนาะใครที่มีเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 แบบนี้นะช่องป.ปารับซื้อ ช่องป.ปารับซื้อตั้งแต่เหรียญละ400ไปจบกันสิ้นสุดกันตรงที่เหรียญละ450 บาทตามสภาพผิวของเหรียญเนาะใครที่มีก็ ติดต่อช่องของป.ปามาฮะนะ add ไลน์ให้ได้ก่อนท่านผู้ชมฮะ add ไลน์เพิ่มเพื่อน แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ท่านผู้ชมฮะนะ ส่งมาทางไลน์ฮะ p.pa333 ไลน์นี้ก็ท่านผู้ชมอาจจะนานๆได้เข้าไปตอบสักครั้งหนึ่งเพราะว่าป่าใช้งานโทรศัพท์อยู่พูดกันตรงๆเลยไปที่ไลน์ที่ซื้อขายได้รวดเร็วและแม่นยำก็ไปที่ PA119922 นะประมาณนั้นรวดเร็วท่านผู้ชมฮะตรงนั้นหรือใครไม่รีบอะไรอยากให้ป.ปาช่วยตอบก็ ไปที่ p.pa333 หลังจากนี้ไปป.ปาจะพยายามตอบ ประเมินราคาเหรียญวันต่อวันฮะนะวันต่อวันภายใน24ชั่วโมงนะหลังจากจบคลิปนี้แล้วป.ปาก็จะไปตอบ วันต่อวันจะเป็นเวลาไหนท่านเองไม่น่าจะเกิน24ชั่วโมงท่านผู้ชมฮะนะใครส่งมา ตอนดึกๆก็ถือว่าไปเป็นวันใหม่ก็แล้วกันโอเคเนาะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ป.ปามาประกาศรับซื้อเหรียญ5บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2546 ท่านผู้ชมฮะหายากอันดับที่2นะใครที่มีฮะรับซื้อกันตั้งแต่400บาทไปจนถึง450บาทกันเลยทีเดียว